สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลขเด่นแยกที่ให้ก็สำหรับสายวิ่งสายลูดก็ดูเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่าทุกท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะสำหรับหุ้นจีน วี ไอ พี ใจจะมาให้ทุกท่านเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นหรือหุ้นอื่นหยุด ใจก็จะมาความคำนวณทดแทนให้อย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกท่าน ใจจะไม่มีผลของวันที่ สิบหก ให้ท่านได้รับชมนะคะสำหรับหุ้นจีนเนาะพี่น้อง จะมีวันอาทิตย์ถึงจะมีวางให้ดูนะคะ เพราะว่าใจไม่ได้คำนวณนะคะเรามาดูกันค่ะ จากที่ใจคำนวณได้นะคะ รอบเช้าใจได้อยู่ที่เจ็ดและหกนะคะ ทุกท่าน เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ เจ็ด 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 แปด เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สาม หก เจ็ด หก แปด หก สอง หก ศูนย์ หก สี่ หก หนึ่ง เด่นรอบบ่ายอยู่ที่เจ็ดและหก เด่นรอบบ่ายอยู่ที่แปดและเจ็ด ไปลองใจว่าผิดขอโทษขออภัยนะคะ แปดค่ะ แปด หก แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด สี่ แปด เก้า เจ็ดนะคะ เจ็ด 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 หก เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ดเก้าค่ะ มาดูค่ะทุกคน คู่ตัวเด่นค่ะเจ็ดหกแปดเจ็ด วันนี้เจ็ดเบิ้ลนะคะทุกคนติดเลขเบิ้ลประจำวันนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นนะคะเจ็ดหกแปดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดหกเจ็ดหกแปด แปดกับเจ็ดรอบบ่ายแปดหกแปดเจ็ดนะคะเจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะทุกท่าน เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกท่านคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคน เรามาดูเลขเด่นประจำวันกันใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่วันนี้น่าบางวันก็ติดคู่ตัวเด่นบางวันก็ไม่ติดนะคะวันนี้น่าจะติดอยู่นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสองเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดกับสองสองนะคะ เจ็ดกับสองนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนเรามาดูนะคะ เจ็ดกับหกรอบเช้าและเจ็ดกับสองเด่นประจำวันเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองติดเลขเบิ้ลประจำวันติดคู่ตัวเด่นแล้วก็ติดเลขเด่นประจำวันนะคะหกค่ะหกเจ็ดหกสองติดคู่ตัวเด่นหกเจ็ดเจ็ดหก แปดกับเจ็ดรอบบ่ายและเจ็ดกับสองเด่นประจำวันเป็นแปดเจ็ดแปดสองติดคู่ตัวเด่นแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ เจ็ดค่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองติดเลขเด่นประจำวัน ติดเลขเบิ้ลประจำวันติดคู่ตัวเด่นด้วยเจ็ดเจ็ดนะคะทุกท่าน เป็นจังใดแน่เนาะพี่น้องมีคู่ใดมักบ่ค่ะ ถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็สามารถตามได้เด้อค่ะเด้อถ้าพี่น้องบ่มักพี่น้องก็ผ่านได้นะคะพี่น้อง สถิติก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกท่านไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชคมันมันกันสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ